สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่นานาสาระพอดแคสต์ ผมเจฟครับ
สวัสดีค่ะ ดาด้าค่ะ
วันนี้เราจะมาเอ่อคุยเจาะลึกเรื่องราวของสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับ ที่หลายคนอาจจะมองว่าแบบ ขี้เกียจที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้
ใช่ค่ะ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยนะคะ มันกลับเป็นหนึ่งในเอ่อกรณีศึกษาความสำเร็จทางวิวัฒนาการที่น่าทึ่งมากๆ เลยค่ะ
ใช่ครับ กับหัวข้อของเราวันนี้ ไขความลับแห่งความสำเร็จทางวิวัฒนาการของสลอธแสนเฉื่อยชา
ค่ะ ฟังดูอาจจะขัดขัดๆกันนิดหน่อยนะคะ สัตว์ที่ดูเชื่องช้าขนาดนี้เนี่ยนะ จะอยู่รอดมาได้ยังไงต้องเอ่อหกสิบสี่ ล้านปี
นั่นสิครับ ผ่านยุคสูญพันธุ์ใหญ่ ๆ มาด้วยนะ
ใช่เลยค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยก็มาจากงานวิจัยที่น่าสนใจหลายชิ้นเลยนะคะ เราจะมาดูกันว่าเบื้องหลังความสำเร็จของมันเนี่ย มันไม่ใช่แค่ความขี้เกียจนะ แต่มันคือเอ่อกลยุทธ์การเอาตัวรอดที่ซับซ้อนมากๆ
น่าสนใจมากครับ คือภาพจำของเราคือสลอธมันนอนนิ่ง ๆ เคลื่อนไหวช้ามาก ๆ เลย แล้วมันไปเอาชนะธรรมชาติที่แบบโหดร้าย คัดเลือกแต่ผู้แข็งแกร่งได้ยังไงกันครับเนี่ย
กุญแจสำคัญเลยนะคะ ที่นักวิจัยค้นพบก็คือเรื่องประสิทธิภาพการใช้พลังงานค่ะ แบบว่าขั้นสุดๆเลย
ประสิทธิภาพการใช้พลังงาน
ค่ะสลอสเนี่ยมันใช้พลังงานน้อยมากๆค่ะ คือเทียบแล้วแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่น ๆ ที่ขนาดตัวใกล้เคียงกัน
สิบเปอร์เซ็นต์เองเหรอครับ
ใช่ค่ะ ลองคิดดูนะคะว่าต้องการพลังงานแค่วันละประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลแคลอรี่เท่านั้นเอง
โห เท่ากับนมกล่องเล็ก ๆ กล่องเดียวเองนะนั่น
ค่ะ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ความบกพร่องนะคะ แต่มันคือสุดยอดการปรับตัวเลยล่ะค่ะ
ร้อยหกสิบ กิโลแคลอรี่ น้อยกว่าที่เรากินขนมบางอย่างอีกนะครับเนี่ย แล้วแล้วร่างกายมันปรับตัวยังไงครับ ให้ใช้พลังงานน้อยขนาดนั้นได้ เริ่มจากเอ่อที่เห็นชัดๆก่อนเลย กรงเล็บมันนะครับ
อ๋อกรงเล็บยาวๆ โค้งๆ เหมือนตะขอนั่นใช่ไหมคะ อันนั้นสำคัญมากเลยค่ะ มันช่วยให้สลอสเนี่ยเกี่ยวเกาะกับกิ่งไม้ห้อยตัวอยู่ได้โดยที่แทบจะไม่ต้องออกแรงเกร็งกล้ามเนื้อเลยนะคะ
อ๋อ แค่เกี่ยวไว้เฉย
ใช่ค่ะ ลดการใช้พลังงานไปได้เยอะมากเลย แค่เกาะนิ่ง
ๆ แล้วการเคลื่อนไหวล่ะครับ ที่ว่าช้ามากๆ เนี่ย กล้ามเนื้อทำงานยังไง
ๆ ค่ะ อันนี้ก็พิเศษเหมือนกัน มันมีกล้ามเนื้อชนิดพิเศษที่เรียกว่า retractor นะคะ
Retractor
ค่ะ กล้ามเนื้อกลุ่มนี้เหมือนถูกออกแบบมาให้เคลื่อนไหวช้าๆ แต่ว่าแข็งแรงมั่นคงมาก ก็เลยช่วยให้มันปีนป่ายได้โดยใช้พลังงานน้อยที่สุด คือทุกการขยับตัวนี่คือการประหยัดพลังงานเลยค่ะ
โห ละเอียดจริง ๆ ครับ แล้วเรื่องอาหารการกินล่ะครับ กินแต่ใบไม้ ซึ่งก็รู้ๆกันอยู่ว่าย่อยยาก ให้พลังงานน้อย แถมบางทีมีพิษอีก
ใช่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นจุดอ่อนมากๆเลยนะคะ
แล้วสลอธมันแก้ปัญหานี้ยังไงครับ
แต่มันกลับกลายเป็นจุดแข็งได้ค่ะ ด้วยเอ่อระบบย่อยอาหารที่ซับซ้อนของมัน มีกระเพาะอาหารถึง สี่ ช่องเหมือนวัวเลยนะคะ
สี่ช่องเลยเหรอครับ
ค่ะ แล้วก็ใช้แบคทีเรียชนิดพิเศษช่วยย่อยสลายเซลลูโลสในใบไม้ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือกระบวนการย่อยที่ช้ามาก
ช้าขนาดไหนครับ
ๆ อาจจะใช้เวลานานเป็นสัปดาห์หรือบางทีเป็นเดือนเลยค่ะ กว่าจะย่อยอาหารมื้อหนึ่งหมด
เป็นเดือน
ใช่ค่ะ ความช้านี่แหละค่ะ ที่มันช่วยให้ร่างกายค่อยๆกำจัด หรือว่าทำให้สารพิษในใบไม้เจือจางลงได้ทัน ไม่เป็นอันตรายกับมันค่ะ เป็นการเปลี่ยนข้อจำกัดให้เป็นประโยชน์ไปเลย
สุดยอดเลย พลิกวิกฤตเป็นโอกาสจริง ๆ แล้วเรื่องคอที่ดูยาวๆผิดปกติล่ะครับ เห็นว่ามีกระดูกคอตั้ง สิบ ข้อ มากกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดเลย แม้แต่ยีราฟ มันช่วยเรื่องประหยัดพลังงานยังไงครับ
อันนี้ก็น่าทึ่งมากค่ะ มีงานวิจัยจากเคมบริดจ์บอกว่ากระดูกคอพิเศษพวกนั้นนะคะจริง ๆ แล้วมันวิวัฒนาการมาจากส่วนที่ควรจะเป็นกระดูกซี่โครงทำให้มันมีความยืดหยุ่นสูงมากๆ
อ๋อครับ
สลอธก็เลยหมุนคอได้กว้างมากถึง สองร้อยเจ็ดสิบ องศาเลยนะคะ โดยที่แทบจะไม่ต้องขยับลำตัวส่วนอื่นเลย
สองร้อยเจ็ดสิบ องศา
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เวลาจะหาใบไม้อ่อนๆกิน หรือว่าจะต้องระวังภัยรอบตัวเนี่ย ก็แค่หันคอไปมา ไม่ต้องขยับตัวให้เสียพลังงานเลย
ทุกอย่างนี่เชื่อมโยงกับการประหยัดพลังงานหมดเลยจริง ๆ นะครับเนี่ย แม้แต่เรื่องอุณหภูมิร่างกายก็เห็นว่าไม่เหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั่วไปใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมส่วนใหญ่เนี่ยจะพยายามรักษาอุณหภูมิร่างกายให้คงที่มากๆ ใช่ไหมคะ ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ครับผม
แต่สลอธเนี่ยปล่อยให้อุณหภูมิร่างกายแกว่งได้ค่อนข้างกว้างเลยค่ะ ระหว่างประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ซึ่งต่ำกว่าเราเยอะ
แล้วมันทำได้ยังไงครับ ไม่หนาวเหรอ
คือการรักษาอุณหภูมิให้คงที่เนี่ยมันต้องใช้พลังงานสูงมาก สลอธก็เลยเลี่ยงตรงนั้นไป โดยใช้วิธีเอ่ออาศัยขนหนาๆของมันเป็นฉนวนกันความร้อน แล้วก็ออกไปผึ่งแดดเพื่อเพิ่มอุณหภูมิร่างกายเอาคล้ายๆ กับที่พวกสัตว์เลื้อยคลานทำนะคะ
อ๋อ เหมือนกิ้งก่าอาบแดดเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งในการลดภาระทางพลังงานของร่างกาย
แล้วความเชื่องช้าของมันเนี่ยยังนำไปสู่การพรางตัวแบบสุดยอดด้วยใช่ไหมครับ ที่เคยได้ยินว่าช้าจนมีพวกมอส พวกสาหร่ายขึ้นตามตัวได้เลย
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นผลพลอยได้ที่แบบว่ามหัศจรรย์มาก คือมันเคลื่อนที่ช้ามากจริง ๆ ความเร็วสูงสุดนี่แค่ประมาณ ศูนย์จุดสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงเอง
ช้ามาก
ช้าพอที่พวกสาหร่าย มอส หรือบางทีมีเห็ดราหลายชนิดเลยนะคะ มีรายงานว่าเจอได้ถึง แปดสิบ ชนิดบนสลอธตัวเดียว สามารถขึ้นเจริญเติบโตบนขนของมันได้
โอ้โห แปดสิบ ชนิด
ค่ะ ทำให้ตัวมันมีสีเขียวๆปนน้ำตาล กลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมบนต้นไม้ เหมือนเป็นแค่กิ่งไม้เก่าๆ หรือเถาวัลย์ไปเลยค่ะ
นักล่าก็เลยมองไม่เห็น
ใช่ค่ะ พวกนักล่าอย่างอินทรีฮาร์ปี้หรือว่าเสือจากกัวก็เลยอาจจะมองข้ามไปได้ง่าย ๆ ความช้าก็เลยกลายเป็นเหมือนเกราะป้องกันตัวชั้นดีไปเลย
เหลือเชื่อจริง ๆ ครับ นี่ยังไม่หมดใช่ไหมครับ เห็นว่าขนาดการหายใจ ยังมีการปรับตัวเพื่อประหยัดพลังงานอีก
อันนี้ก็น่าทึ่งไม่แพ้กันค่ะ คือ สลอธ เนี่ยมันมีแผ่นเนื้อเยื่อพิเศษที่ช่วยยึดอวัยวะในช่องท้อง โดยเฉพาะกระเพาะอาหารที่หนักมากๆนะคะ อาจจะหนักถึงหนึ่งในสามของน้ำหนักตัวมันเลย ให้ติดอยู่กับซี่โครงด้านล่าง
หยุดไว้ทันใหม่อะครับ
ก็เพราะว่าเวลาที่มันห้อยหัวลงมาจากกิ่งไม้เนี่ยค่ะ อวัยวะหนักๆพวกนี้จะได้ไม่ไปกดทับปอด
อ๋อ อ๋อ เข้าใจละ
ทำให้มันหายใจได้สะดวกขึ้น ไม่ต้องใช้แรงเยอะ หายใจช้าลงได้อีก ก็เลยประหยัดพลังงานไปได้อีกค่ะ นักวิทยาศาสตร์คำนวณว่าช่วยประหยัดพลังงานในการหายใจไปได้ถึงประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะคะ
ทุกเม็ดจริง ๆ นะครับเนี่ย ทีนี้ถ้ามองย้อนไปในอดีตล่ะครับ สลอธมันไม่ได้มีแค่หน้าตาแบบที่เราเห็นเห็นกันในปัจจุบันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ในอดีตในโลกเราเคยมีสลอธที่หลากหลายกว่านี้มากๆเลยนะคะ มีเป็นหลายร้อยชนิดเลย
หลายร้อยชนิด
ค่ะ มีตั้งแต่สลอธน้ำที่ปรับตัวไปอยู่ในทะเลก็มีนะคะ ไปจนถึงเอ่อสลอธยักษ์ที่อยู่บนพื้นดินที่ตัวใหญ่พอๆกับช้างเลยทีเดียวค่ะ
ตัวเท่าช้าง โอ้โห ไม่อยากจะนึกภาพเลยครับ
ค่ะ พวกมันเคยกระจายพันธุ์อยู่ทั่วทวีปอเมริกาเลยนะคะ ทั้งเหนือและใต้
แล้วแล้วสลอธยักษ์พวกนั้นมันหายไปไหนหมดล่ะครับทำไมเหลือแต่พวกตัวเล็กๆบนต้นไม้
ค่ะ การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ของพวกมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณเอ่อหมื่นถึงหมื่นห้าพันปีก่อนนี้เองค่ะ โดยเฉพาะพวกสลอธบกขนาดใหญ่
เกิดอะไรขึ้นครับ
นักวิทยาศาสตร์หลายคนเชื่อว่าปัจจัยสำคัญน่าจะมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ แล้วก็เอ่อการล่าโดยมนุษย์ยุคแรกๆ ที่อพยพเข้าไปในทวีปอเมริกานะคะ
อ๋อ มนุษย์เรานี่เอง
ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญค่ะ ส่วนสลอธที่ตัวเล็กกว่า แล้วก็อาศัยอยู่บนต้นไม้แบบที่เราเห็นกันทุกวันนี้รอดมาได้เนี่ย ก็อาจจะเพราะว่ามันไม่ค่อยเป็นเป้าหมายการล่าที่คุ้มค่าเท่าพวกตัวใหญ่ๆ
ครับ
และที่สำคัญมากๆเลยก็คือพวกมันมีกลยุทธ์การใช้ชีวิตแบบเผาผลาญต่ำเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ซึ่งอาจจะช่วยให้มันทนทานต่อสภาวะที่ทรัพยากรขาดแคลน หรือเปลี่ยนแปลงได้ดีกว่าพวกตัวใหญ่
เข้าใจเลยครับ
ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นักวิจัยอย่างดรบอสเกนี่แล้วก็ดรคาซาลีก็เน้นย้ำถึงความสำคัญของการอนุรักษ์สลอธที่เหลืออยู่ในปัจจุบันมากๆ เพราะพวกมันคือผู้รอดชีวิตกลุ่มสุดท้ายจริงๆ จากสายเลือดที่เคยยิ่งใหญ่และหลากหลายมากๆมาก่อน
พอฟังทั้งหมดแล้วนี่ทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะครับว่า ความสำเร็จของสลอธเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของโชคช่วย หรือว่าความขี้เกียจแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะ
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่มันคือผลลัพธ์ของการปรับตัวที่แบบสอดประสานกันอย่างน่าทึ่งมาก ในทุกๆระบบของร่างกายเลย เพื่อเป้าหมายเดียวคือ ใช้ชีวิตด้วยพลังงานน้อยที่สุด
ใช่ค่ะ เป็นกลยุทธ์การอยู่รอดที่ฉีกแนวคิดเดิมๆของเราไปเลยนะคะ
จริงครับ มันท้าทายความคิดที่ว่า ต้องเร็ว ต้องแรง ต้อง active ตลอดเวลาถึงจะอยู่รอดได้
ค่ะ ไอความขี้เกียจหรือความเชื่องช้าที่เราเห็นเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคือความซับซ้อนทางวิวัฒนาการที่ใช้เวลานับล้านปีสร้างขึ้นมา เป็นบทเรียนที่น่าสนใจมาก ๆ จากธรรมชาติเลยค่ะ
งั้นทิ้งท้ายให้ไปคิดต่อกันเล่น ๆ นะครับ บางทีการเคลื่อนที่ช้า ๆ แต่มั่นคง และก็มีประสิทธิภาพสูงสุดในแบบของตัวเองเนี่ย ก็อาจจะเป็นหนทางสู่ชัยชนะในระยะยาวได้เหมือนกันเนาะ ไม่เว้นแม้แต่ในเกมแห่งวิวัฒนาการ
น่าคิดนะคะ
คำถามก็คือ ยังมีกลยุทธ์การเอาตัวรอดในธรรมชาติแบบไหนอีกบ้าง ที่มันซ่อนอยู่หลังภาพลักษณ์ภายนอก และก็ท้าทายความเข้าใจพื้นฐานของเรา เกี่ยวกับคำว่า ผู้ชนะในโลกธรรมชาตินี้อีกบ้าง
หากท่านชอบเนื้อหาแบบนี้ชอบคลิปนี้นะคะ โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนานาสาระพอดแคสต์ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ